คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางวันคุณรู้สึกเหมือนเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ไปวันๆเหนื่อยง่ายท้อไวและบางครั้งคุณก็สงสัยว่านี่ชีวิตฉันจะมีอะไรพิเศษบ้างไหมชีวิตฉันจะมีความโชคดีหรือมีสิ่งมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณมีพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะพลังที่ไม่ต้องเกิดมาพร้อมกับเงินทองพลังที่ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองพลังที่คุณไม่ต้องรวยก่อนไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อไม่ต้องดูดีไม่ต้องเก่งที่สุดในห้องค่ะแค่คุณรู้ตัวว่าคุณมีมันคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตัวคุณเองมีพลังวิเศษนะคะแต่คุณยังไม่รู้ใช่ไหมและแน่นอนค่ะครูเก๋จะบอกคุณว่าคุณจะค้นพบพลังนั้นในตัวคุณได้ยังไงบ้างมาดูนะคะว่าจริงๆแล้วพลังในตัวคุณมีอะไรข้อที่1พลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้นั่นคือพลังในการเริ่มต้นใหม่ค่ะคุณอาจจะเคยล้มคุณอาจจะเคยทำพลาดคุณอาจจะเคยทำให้ใครผิดหวังแม้แต่ตัวคุณเองก็เคยผิดหวังในตัวเองใช่ไหมคะแต่คุณมีพลังวิเศษหนึ่งเดียวนั่นก็คือพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งคุณทำได้ณตอนนี้เลยค่ะไม่มีใครเอาอดีตกลับมาแก้ไขได้ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตที่ดีด้วยการทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงมันเพราะคุณมีพลังนั้นซ่อนอยู่ในตัวคนที่เคยทำผิดแล้วไม่ให้อภัยตัวเองก็จะเก็บเอาความคิดนั้นมาตอกย้ำซ้ำๆกับตัวเองในความผิดพลาดแทนที่จะใช้มันเป็นบทเรียนและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณมีพลังนี้เริ่มมันตอนนี้ณวินาทีเลยนะคะณวินาทีนี้เลยคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะข้อที่2พลังของความคิดคุณคิดยังไงคุณจะเป็นอย่างนั้นเราทุกคนจะเป็นแบบที่เราเชื่อค่ะฟังดูอาจจะเป็นเหมือนคำพูดสวยหรูแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่คำพูดสวยหรูนะคะแต่มันคือความจริงมันคือกลไกที่สมองของคุณใช้ทำงานอยู่ทุกวันถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีค่าคุณจะมองไม่เห็นโอกาสดีๆค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าฉันมีบางอย่างที่โลกต้องการคุณจะเริ่มต้นด้วยการสร้างพลังที่แตกต่างออกไปความคิดของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเป็นแบบไหนความคิดของคุณคือพลังวิเศษที่ช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้กับคุณได้ดังนั้นจงตอกย้ำซ้ำๆกับตัวเองด้วยความคิดที่ดีนะคะ ข้อที่ 3 พลังของความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าใครจะฉลาด เก่ง หรือมีโอกาสแค่ไหน แต่ถ้าหยุดพยายามก็ไปไม่ถึงค่ะ แต่คุณมีพลังบางอย่างที่ทรงพลังที่สุดในโลก นั่นคือพลังในการลุกขึ้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้ง ถ้าคุณพยายาม ไม่มีอะไรทำลายคุณได้อย่างแน่นอน ดังนั้นอย่าลืมค้นหาให้พบ ว่าคุณเองมีพลังแห่งความพยายามที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ข้อที่ 4 พลังในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณก็เลือกได้ว่าถึงคุณจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน แต่คุณจะใช้ชีวิตยังไง คุณพอใจกับชีวิตตัวเองหรือยัง หรือคุณจะไปต่อกับชีวิตยังไง คุณจะเปลี่ยนแปลงไหม ให้ครอบครัวที่ดีที่สุดในอนาคตมาจากคุณ คุณเลือกที่จะคิดดีได้ คุณเลือกที่จะหาสังคมที่ดีได้ คุณเลือกที่จะคบคนดีมีกัลยาณมิตรได้ คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่พัฒนาใจตัวคุณเองได้ จำไว้ว่าไม่มีใครอยู่กับใครไปได้ตลอดชีวิต นอกจากตัวของเราเอง ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในทุกวันค่ะ ข้อที่ 5 พลังของความเงียบสงบในใจ ในโลกที่เสียงดัง คนพูดเยอะ โลกที่วุ่นวาย คนที่มีพลังจริงใจที่สุด จะเป็นน้ำที่นิ่งที่สุด ยิ่งคุณสามารถที่จะนิ่งสงบอยู่กับตัวเองได้ ไม่ตื่นตระหนกง่าย ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆแล้วก็ คุณคือผู้ชนะที่แท้จริง คุณอาจจะยังไม่รู้ว่า แค่คุณหยุดพัก หายใจลึกๆ อยู่กับปัจจุบัน ทำสมาธิให้นิ่ง คุณจะค้นพบว่าพลังในการฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เป็นพลังวิเศษที่สุด ที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ข้อที่ 6 พลังในการให้อภัย คุณรู้ไหมคะ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ บางคนคิดว่าคนที่ให้อภัยคนอื่นเป็นคนอ่อนแอ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยค่ะ การให้อภัยคือพลังวิเศษของคนที่ปลดปล่อยตัวเองออกจากอดีต ปลดปล่อยตัวเองออกจากความเจ็บปวด ปลดปล่อยตัวเองออกจากความโกรธแค้น การให้อภัยไม่ใช่เพื่อให้คุณลืม แต่เพื่อเป็นการปล่อย เพื่อให้คุณได้เดินต่อไปแบบไม่แบกอะไรหนักเอาไว้บนบ่าค่ะ ข้อที่ 7 พลังในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น คุณไม่จำเป็นจะต้องดัง คุณไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงก่อน ถึงคุณจะเป็นแสงสว่างให้ใคร คุณก็เป็นได้ทันทีค่ะ ขึ้นอยู่กับการที่คุณจะเลือก การที่คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น มันอาจจะดูเหมือนไม่มีความหมายในตอนแรกสำหรับคุณ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าบางครั้งสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำกลับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และดีต่อหัวใจของใครบางคน เรื่องง่ายๆที่คุณทำได้เลย เช่น แค่คุณยิ้มให้ใครสักคน แค่คุณให้กำลังใจเล็กๆกับใครสักคน แค่ข้อความดีๆที่คุณโพสต์กับใครสักคน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้กับคนรอบตัว หรือคุณอาจจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยผ่านมาในช่วงเวลาแย่ๆ และคุณให้กำลังใจว่าคุณผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ยังไง สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นพลังที่ดีที่ไปช่วยผลักดัน หรือช่วยปลุกให้ใครสักคนที่กำลังหมดไฟ เขามีกำลังใจขึ้นมาก็ได้นะคะ คุณกำลังใช้พลังวิเศษ สร้างพลังให้กับคนอื่นอยู่ โดยที่คุณก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ข้อที่ 8 พลังในการรักตัวเอง นี่คือพลังวิเศษที่หลายคนมองข้าม แต่มันคือหัวใจของการมีชีวิตที่มั่นคง เมื่อคุณเริ่มพูดดีกับตัวเอง คุณหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และคุณยอมรับว่าคุณมีคุณค่าในแบบของตัวเอง คุณจะไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรนอกตัวเลยค่ะ เพราะว่าคุณรู้ว่าสิ่งที่วิเศษที่สุดอยู่ในตัวของคุณเองมาโดยตลอด เห็นหรือยังล่ะคะว่า นี่คือพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูเก๋จะฝากให้คุณเพียงแค่ 8 ข้อก่อน ซึ่งประกอบไปด้วยข้อที่ 1 พลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ข้อที่ 2 พลังของความคิด ข้อที่ 3 พลังของความพยายามและไม่ยอมแพ้ ข้อที่ 4 พลังในการเลือก ข้อที่ 5 พลังของความเงียบสงบ ข้อที่ 6 พลังในการให้อภัย ข้อ 7 พลังในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และข้อ 8 พลังในการรักตัวเองค่ะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงคนอื่น คุณแค่ต้องจำให้ได้ว่าคุณมีอะไรอยู่ในตัว วันนี้คุณไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณเก่งแค่ไหน คุณไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมค่ะ แค่คุณรู้ว่าคุณมีพลังอยู่ในตัว คุณจะเดินด้วยศักดิ์ศรี และคุณจะใช้ชีวิตของคุณค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไป ทันทีที่คุณเริ่มมั่นใจในตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ครูเก๋พูด คุณลองเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ และแน่นอนถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันไว้ ครูเก๋ลงคลิปในการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวันค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ